Lingon นี่คือ หน้าตาเป็นยังไง ขวัญลงไปสำรวจต้น lingon ดูเล็กแค่นี้ ลูกใหญ่มาก รสชาติเป็นไง ขวัญชอบเก็บอะไรมากกว่ากันเสร็จแล้ว
สีต่างกัน
สวัสดีค่ะ ช่อง Sarin Jansson สะใภ้สวีเดนนะคะ โดยนุชแล้วก็ขวัญ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในป่าเลย เพราะว่าเราสองคนจะมาเก็บ lingonberry นะคะ ถัดจากหน้าบลูเบอร์รี่ก็จะเป็น lingonberry หลังจาก season ของบลูเบอร์รี่ก็จะเป็น lingonberry นะคะ ตอนนี้บลูเบอร์รี่เริ่มจะหมดแล้ว มันก็เริ่ม lingon ก็จะเริ่มออกผลขึ้นมา เป็นเม็ดเล็กๆ สีแดงๆ มีคนถามเยอะมากเลยอะว่า lingonberry คืออะไร ก็วันนี้ก็เลยจะพามาเก็บ เพราะเผอิญมีออเดอร์จากลูกค้าด้วย ขวัญได้ออเดอร์ลูกค้าก็เลยขอขวัญนะตามมาถ่าย แล้วก็เราก็เลยมาเก็บด้วยกันมาช่วยกันเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า lingonberry หน้าตาเป็นยังไง วิธีการเก็บเก็บแบบไหนนะคะ ขวัญลงไปสำรวจต้น lingon นะคะ ว่ามีหรือเปล่าในป่า มีไหม lingon
ไอ้ที่เลยมาเมื่อกี้ lingon แต่เสียเวลาเราไปตรงที่เดิมดีกว่าที่เราเคยเห็น
เราขับรถมาหา lingonberry กันนะคะ
ใช่
อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะ เราก็จะมีอันนี้ที่เก็บเหมือนกับบลูเบอร์รี่ เราก็ตะกร้า ใส่ lingon นะคะ
แล้วก็
แล้วก็ถัง ส่วนนี่ก็เอา
สัมภาระ
สัมภาระมารองเท้าบูทเอามาด้วย วันนี้อากาศประมาณ 10 องศา 15 องศาอากาศดีมาก ก็ถือว่าไม่เหนื่อยค่ะ สบายสบายเราก็เตรียมเสบียงมาด้วย เพราะว่าวันนี้เราขับรถมาเก็บไกลบ้านขวัญอยู่ นี่ ชีทำอะไรมาวันนี้ข้าวผัด มีเผื่อฉันหรือเปล่า
ไก่ มาเผื่อด้วย
นี่ป่าแบบนี้นะคะ ตอนนี้นี่เข้าเดือนกันยาแล้ว เป็นหน้า lingon หมดบลูเบอร์รี่ก็เป็นหน้า lingon ใช่ไหม
ใช่ lingon มาสุกที่หลังอะ
รีบกินแล้วก็รีบเก็บ อย่างกับมาปิกนิกอะนึกถึงเนตรนารีเลยเนาะ
อร่อยไหมกับข้าว
อร่อย lingon นี่คือ หน้าตาเป็นยังไง
ลูกสีแดงขนาดเท่าบลูเบอร์รี่อ่ะ ลูกสีแดง รสชาติเปรี้ยวๆฝาดๆอ่ะ
ฉันว่ามันขมนะ คนกินเข้าไปได้ไหมไม่รู้นะ คนสวีเดนชอบกินอ่ะ
เขา ไม่เขาเอาไปทำแยมไง
แต่ฉันไม่เห็นใครเขาเคยแบบเขาใช้ lingon ทากับขนมปังเลยอ่ะ ไม่มีเนาะ lingon แยมอ่ะ
ต้องกินกับเชฟบุล่า
รสบุลล่าคืออะไรด้วย เดี๋ยวคนงงอีก
เชฟบุล่าก็ ลูกชิ้น
ไม่ใช่ meatball
แล้วไม่บอกภาษาไทยแบบว่า
ก็ลูกชิ้น แกลูกชิ้นกับ meatball แม่งต่างกันมากนะ
ก็มันก็อันเดียวก็นั่นแหละ
เขาจะเป็นลูก meatball อ่ะลูกชิ้น ลูกชิ้นแบบฝรั่ง ปั้นเป็นก้อนใช่ไหมแล้ว
ก็คือหมูสับ
ก็ราดน้ำเกวี่
ก็คือหมูสับก็ใส่เป็นพริกไทย เกลือนิดหน่อยแล้วเขาก็ปั้นเป็นกลมๆเหมือนลูกชิ้นแล้วเขาก็เอาไปกิวอ่ะเอาไปคั่วกับน้ำ กระทะกับเนย อะไรของเขาเนี่ยแหละ
แบบสไตล์ฝรั่งอร่อยนะ
แล้วก็ไปแต่ถ้าเป็นคนไทยเราก็จะเอาเนื้อไปปั่นให้มันละเอียด
เป็นลูกชิ้นกินกัน
กลายเป็นลูกชิ้น
คนละแบบแต่นี้ köttbullar ที่เนี่ยเขาเรียกอะไรนั้น meatball ลูกชิ้นของสวีเดนเขาก็กินกับมันบดแล้วเขาจะราดน้ำเกวี่ด้วย แต่ที่แปลกคือเขาใส่แยมไอ lingon ลงไปไงสุดท้ายให้ทายว่าฉันชอบปะ
ไม่
ชอบค่ะ
ไม่ได้ชอบอี อะไรอะ lingon อะ
ฉันชอบทุกอย่าง
อ้าวชอบ lingon ด้วย
สรุปกัน
แล้วตัวเองเป็น standard แล้วไม่ชอบอ่ะ
อืม
คือมัน เราคิดว่าแยมน่ะ
อืม
มันเป็นของหวานไง
ใช่ตอนแรกก็คิดอย่างนั้น
เราเอาของหวานมากินกับ ของคาว
อืม
มันก็เลยเออแยมมากินกับ ลูกชิ้น
<laughs>
ได้หรอ
เข้ากันดีมาก
อ๋อเหรอ
อืม ตอนหลัง
ตลกดี
ตอนหลังกินแล้วชอบมาก
เหมือนอารมณ์ที่แบบ เคยเห็นไอติมที่เขามาขายหน้าบ้านเมืองไทยไหมกะทิสดอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะเอาใส่กลวยบ้างหรือไม่ก็ใส่ขนมปังเคยเห็นขนมปังของฝรั่งที่เขาใส่ไส้กรอกปะ
อืม อืม
มันคล้ายๆคล้ายๆขนมปังใส่ไอติมบ้านเราเลย
อืมเข้าใจ
ก็เลยเอาขนมปังนั้นอะ
อืม
มาตักไอติมใส่
อืม
ฝรั่งนั่งมองแบบอีนี่บ้าไปแล้วเพราะว่าขนมปังสำหรับเขา
ขนมปังเขาไม่กินกับไอติม
ถูกต้อง
ก็เหมือนกับแยม
กับ lingon
เขาไม่กินกับของแบบแยมเราเป็นของหวานเขาไม่กินกับของคาวใช่ไหม
อืม อืม
แต่คนสวีเดนแม่งแบบกินแยมกับของกับของคาวฉันงงเฮ้ยแต่มันอร่อยนะมันเข้ากันได้ดี ไปกินที่อีเกียไง
อืม
เคยกินป่ะ
อืม
อืม
ไม่ได้ชอบอาหารฝรั่ง
อร่อยมากเลยเนยอ่ะ
แล้วถ้าสมมติว่า
นม
คนไทยที่สวีเดนเนี่ยไอ้คนไทยที่เมืองไทย
อืม
อยากลองชิมอาหารสวีเดนต้องไปชิมที่ไหน
ก็ไปร้านอาหารที่สวีเดนที่เมืองไทยดิ
ไม่ใช่
ที่ไหน
ก็ไปอีเกียอีเกียมีเยอะ
เออ
<laughs> ไปอีเกียที่เมืองไทยเลย
เออใช่
มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อืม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 
ไข่ปลาคาเวียร์เห็นปะ
เออเอออืม
ที่มันจะเป็นซอสไอ้มันจะเป็นหลอดแบบ
เออฉันไม่เคยกิน
ยาสีฟันอะ
อืม
ตอนนี้ชอบบ่อยมากแล้วก็จะราดขนมปังแข็งๆ
อืม อ๋อตรงนั้นก็ชอบอืม ไม่เห็นอร่อยเลย
ไม่ไปซื้อที่อีเกียที่
มีเหรอ
มีแค่อีเกียที่ไทย
เอาจริงดิเอาเหรอ
จอนนี่บอก
ไม่แล้วมีอะไร meatball แบบที่สวีเดน
มีน่าจะเป็นฟีดไว้หรืออะไร
แล้วราดแบบที่นี่เลยป่ะมี lingon
น่าจะมีเพราะว่าถ้าอันนี้มีอันหนึ่งก็มีอ่ะ
อืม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 
อืม
อ่ะ พักก่อน
พอละไม่งั้นเดี๋ยวกินหมดแล้วไม่มีอาหารเที่ยงกิน
อืมเฮ้ยฉันมีแบบปลาแซลมอนทอดมาด้วยเดี๋ยวกินแซลมอนด้วยกัน
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวต้องไปละไปเก็บเบอร์รี่แล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่า lingon หน้าตาเป็นไงคนถามเยอะมากอะไรคือ lingon อะไรคือ lingon
เอาไปใส่
เวลาบอกเพื่อนเพื่อนก็งง
ใส่ที่บ้านก็ว่างงก็อธิบายไปว่ามันก็เป็นเบอร์รี่ชนิดหนึ่งแต่เป็นสีแดง
อืมใช่วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิป lingon เลยแล้วกันนะคะ
นี่เราก็เก็บตาเนี้ยมันดีหน่อยเนี่ยมันก็ร่วง
lingon หน้าตาเป็นยังไงก่อนเถอะ
นี่ไง เห็นนะ เนี่ย โอ๊ยเนี่ยมันก็จะร่วงเนี่ย เห็นไหมเราก็จะเด็ดเด็ดมาให้ดูสิ นี่
รสชาติเป็นไง กินได้ยัง
รสชาติเปรี้ยวๆฝาด
นี่นะ
ใช่
ลองกิน รสชาติมันเป็นยังไง ดูเล็กแค่นี้ เนี่ย เปรี้ยว
อร่อยไหม
ขมขม
<laughs>
เปรี้ยวอ่ะ สู้บลูเบอร์รี่ไม่ได้ คือถึงเขาจะเอาไปทำแยมก็ยังรู้สึกว่าตัวแยมอะขม เคยชิมแยมเขาด้วยนะ อ่ะเก็บยังไงครับ
ก็เหมือนเดิม
มีลูกแบบไหน เอาลูกตรงนี้ดีกว่านี่ โอ้นี่ไงลูกแบบ
ลูกใหญ่มาก
เออ ลูกใหญ่มาก เออ เวลาเก็บถ้าเกิดรุนแรงกับมัน มันจะกระเด้งออก
ใช่ แต่เวลาเก็บเราก็เอามือปิดอย่างเงี้ย
นี่
ถ้าเรากระชากเร็วอะปุ๊บอย่างเงี้ยปิดไว้ไม่ให้มันกระเด็น
ความแตกต่างระหว่างการเก็บ lingonberry กับบลูเบอร์รี่เนี่ยมันต่างกันยังไง
Lingon อ่ะจะแข็ง แต่ว่าบลูเบอร์รี่อ่ะมันนิ่ม
มันอ่อนกว่า
มันทำให้เวลาเราตักเนี่ยมันเละ แล้วเวลาเราทำความสะอาดนะมือเราก็จะเลอะเทอะสกปรกไปหมดเลย
บลูเบอร์รี่ใช่ไหม
ใช่
พี่คิดเหมือนเธอแล้วก็พี่รู้สึกว่า lingon อ่ะ พอเก็บแล้วเอามาบ่มได้นานด้วยนะ ลูกค้าไม่ต้องรีบมาเอาอ่ะ
ถูกต้องต่อให้ถ้าลูกค้าบอกเอ้ยฉันมารับอีกวันหนึ่งได้ไหม ได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
ขวัญ พี่หาไม่เห็นมีเลยไปเหอะ ตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรพี่นุชเต็มไปหมดเลย
พี่เห็นแต่บลูเบอร์รี่อ่ะ ตรงไหนอ่ะ
ตรงเนี้ยวิธีพี่นุชนั่งต่ำๆเนี่ยนั่งยองๆแบบนั้นเหมือนที่ขวัญนั่งอะ
อ๋อ
แต่ว่าแล้วดูมันอยู่ใต้ใบอ่ะ เห็นปะ
อ๋อ
เพราะถ้าเรายืนใช่ไหม
เออเพราะเมื่อกี้พี่ยืนพี่ไม่เห็นไงดูดิ
ถ้ายืนปุ๊บใบมันปิดไว้ไง
มีน่าฉันก็เรียกให้แกไปอย่างเดียวเลย อ๋อ อยู่ตรงนี้ต่ำๆ
เนี่ยอย่างเงี้ย
สรุปว่าตรงนี้มีเยอะเออจริง ถ้ามองต่ำๆนี่ก็เยอะดูดูดิ
เออมันเยอะอยู่
ใช่ เพราะมันอยู่ใต้ใบเขียวใช่ lingonberry กับบลูเบอร์รี่มันจะขึ้นใกล้ๆกัน แต่ความแตกต่างมันก็คือบลูเบอร์รี่อ่ะ มันจะเป็น ก้านๆแบบนี้เราต้องค่อยๆสอย แต่ lingon เนี่ยแล้วลูกมันก็จะช้ำง่ายกว่า ส่วน lingon เนี่ยเวลาเก็บมันจะอยู่เป็นพวงอย่างนี้เลยค่ะ เวลาเก็บเนี่ยมันก็จะได้แบบมาทั้งพวง แล้วก็ลูกมันก็จะแข็งกว่า คือเรียกว่าเก็บง่ายกว่านะ ขวัญชอบเก็บอะไรมากกว่ากัน
Lingon
lingonberry เหรอ
ใช่
เออ มันเก็บง่ายใช่ป่ะ
ใช่ มันคือเรากระตุกกระตุกกระตุกก็ได้เลย แล้วเราไม่ต้องมาเป็นห่วงว่ามันจะช้ำหรือพังไหมแล้วพี่นุชอะ
ตอนแรกพี่ชอบเก็บบลูเบอร์รี่เพราะว่ามันเห็นง่ายกว่าไง
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้พอเก็บไปเก็บมา lingon ก็ดีนะ เพราะว่ามันน้ำหนักมันได้เยอะ
ใช่ แล้วมันเต็มไวมากเลยตักตักตัก
Lingon อยู่ตรงนี้ส่วนบลูเบอร์รี่ ก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆกัน เนี่ยบลูเบอร์รี่
นี่เราได้10 โลแล้ว
เก็บมากี่ชั่วโมงแล้ววะเหอะ
2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งครับ
เนี่ยลูกมันก็เป็นแบบนี้ แป้งปีๆเนาะแล้วก็อีกอัน
แป้งปี
เรา หยุดพักเพราะว่าเราหิวข้าวอีกแล้วใช่
หิวตลอดเลยเราสองคน
เอาอันนั้นลองเลย จะได้
หรือว่าเอาอีกไหมไม่มันยกลำบากแต่มันลก
ไม่แล้วไม่แล้ว ยกลำบาก
แต่มันหกอ่ะ
เธอเทลงไปถ่ายลงมาลงมาเลย
โอเค
โอเค
อันนี้ไม่ค่อยสุกนั่นแหละ ถ้าเทียบกับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวรวมๆกัน มีคนสงสัยเยอะว่า เอ๊ะเก็บแล้วมันไม่เหนื่อยหรอ มันไม่ปวดหลังหรอ เราไม่ได้ก้มแบบนี้ไง เราไม่ได้ก้มแบบนี้
อันไหนนั่งสาธิต
นี่เรานั่งแบบนี้ แล้วเราก็ถอนไปสิ แล้วเราก็หมุนหมุนหมุนไง
อ๋
เห็นไหม
อเพราะอันนี้มันพกพาสะดวกใช่ไหม
ใช่
โอเค
เวลาไปไหนเราก็หนีบหนีบหนีบไปด้วยเลยในป่าเนี่ย แล้วก็หมุนไปรอบๆ โอเค ไม่เมื่อยค่ะ
มันก็ไม่เหนื่อยมันเต็มแล้วอ่ะสองอันมันต้องสีต่างกันเลย
เสร็จแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ จุลีรัตน์
ตอนนี้ 3 โมง
3 โมงแล้วใช่ป่ะ ดูดิ เราได้ ถังหนึ่งเอ้ยลังหนึ่งน่าจะ5 โลได้เนาะ
ใช่
สองลังก็
ไม่อันเนี้ย
10 โล
10 โล
อ๋อสองอันก็10 20 โล เดี๋ยวเราต้องไปทำความสะอาด ไปใช้เครื่องที่จอนนี่ทำให้เนาะ
อันเนี้ย ใช่
กีตาร์ครับ มาทำความสะอาด lingonberry ดีกว่า
ครับ
อันนี้ lingon นะครับ เอามาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวแม่ขวัญเขาจะเอาเครื่องออกมา แล้วกีตาร์ช่วยทำความสะอาดได้ไหมลูก
ใช่ครับ
แป๊บเดียวขวัญเขาก็ไปเอาเครื่องมาพร้อม เครื่องก็เหมือนกับเครื่องที่ใช้ร่อนบลูเบอร์รี่เลยลงไปตรงนี้
ลูก อันนั้นด้วยแล้วยัง
พวกลมพวกใบไม้ก็ออกมาทางรูตรงนี้นะคะ ตรงนั้น แล้วของสะอาดก็หล่นลงมาตรงนี้
ไอ้เนี่ยลูกใหญ่อย่างเงี้ย
มันมีบลูเบอร์รี่ปนมาด้วย ก็ต้องเอาบลูเบอร์รี่ใส่กล่องต่างหาก เพราะว่าเอาบลูเบอร์รี่มากินได้ เดี๋ยวชิมก่อนว่าบลูเบอร์รี่กับ lingon อันนี้คือเม็ด lingon นะคะ ส่วนอันนี้คือบลูเบอร์รี่เห็นไหม เม็ดก็จะใกล้ๆเคียงกัน เดี๋ยวชิมว่ารสชาติต่างกันยังไง บลูเบอร์รี่มันจะนิ่มกว่า มันก็จะนิ่มๆ จริงๆ แล้ว lingon จะแข็งกว่านิดนึง แล้ว lingon ก็จะขมกว่าด้วย แต่ความเปรี้ยวเนี่ยก็คือสูสีกันขึ้นอยู่กับว่า ถ้ามันไม่สุกมากมันก็จะเปรี้ยวพอๆกันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นเราก็ทำความสะอาด lingonberry เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่อุปซาลาเพื่อที่จะเอาของเนี่ยไปส่งให้ลูกค้านะคะ ประมาณ 20 โล ทุกคนก็คงรู้จัก lingonberry แล้ว ตอนนี้ก็ปิดคลิปแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยด้านล่างเลยด้านล่างแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย